Gen C Reporter พระคุณากร สติสัมปันโนพาไปติดตามกิจกรรมการปั่นจักรยานที่ตำบลบ้านถ้ำจังหวัดพะเยาค่ะ นอกจากจะส่งเสริมให้คนในชุมชนลุกขึ้นมาดูแลสุขภาพของตัวเองแล้วก็ยังเป็นเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวของชุมชนด้วย ตามจากนักข่าวพลเมืองค่ะ
ตำบลบ้านถ้ำในอำเภอดอกคำใต้ จังหวัดพะเยา ที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้จัก ที่นี่เป็นชุมชนที่มีเอกลักษณ์ ยังคงวิถีพื้นบ้านของคนภาคเหนือ ผู้คนใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย มีธรรมชาติที่สวยงาม และเป็นพื้นที่การเรียนรู้ทางวัฒนธรรมได้เป็นอย่างดี คนในพื้นที่จึงจัดกิจกรรมปั่นจักรยานเรียนรู้ชุมชน เพื่อที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่
พี่น้องเจ้าตำบลบ้านถ้ำหรือว่าทุกๆท่านนะคะที่เข้ามาแอวในตำบลบ้านถ้ำเฮาเนะเจ้าร่วมปั่น เพื่อสุขภาพนะเจ้าเฮามาใจเวลาว่างเพื่อเป็นประโยชน์นะเจ้าในการออกกำลังกายกันนะเจ้าโดยที่ คณะกรรมการส่งเสริมการท่องเที่ยวตำบลบ้านถ้ำนะเจ้าได้จัดกิจกรรมปั่นเพื่อสุขภาพนะเจ้าสุขภาพดีบ่มีขายนะเจ้าอยากได้เราต้องเป็นห้องว่าขวนขวายหรือว่าหาเองนะเจ้าเฮามาปั่นเพื่อสุขภาพกันนะเจ้าเพื่อกิจกรรมดีๆตัวนะเจ้าเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวของชุมชนตัวนะเจ้า
สำหรับเส้นทางในการปั่นจักรยานจะเริ่มต้นที่สวนรุกขชาติตำบลบ้านถ้ำผ่านเข้าไปในชุมชน วัดวาอาราม สวนเกษตรอินทรีย์ และชมวิวทิวทัศน์สองข้างทาง ก่อนที่จะไปสู่ด่านแพะปูตื้อ ซึ่งเป็นจุดพิทักษ์รักษาป่า รวมไปถึงมีจุดที่แวะชมนกยูงได้อีกด้วย โดยในการปั่นจักรยานในครั้งนี้ มีหลายคนหลายวัยเข้าร่วมกิจกรรม ทั้งเด็ก เยาวชน และผู้สูงอายุ จึงเป็นการสร้างการเรียนรู้ระหว่างกัน และจะมีการพัฒนาไปสู่การท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ และวิถีวัฒนธรรม
แหล่งท่องเที่ยวที่ได้พาน้องๆไปแอ่วในวันนี้ก็รู้สึก ดีใจนะครับก็คงจะ ได้ทำหน้าที่ของกำนันในตำบลบ้านถ้ำ ร่วมกับพี่น้องชุมชนตำบลบ้านถ้ำจะพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวของตำบลบ้านถ้ำที่ ยังแห่งหลายที่อยู่นะครับที่ยังจะมีการพัฒนาเช่นเขื่อนห้วยแม่โขงต้อง รอนะครับทางการทางราชการก็จะกำหนดว่าจะ ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว ที่ต่อไปก็แห่งหลายที่นะครับที่จะมีการท่องเที่ยวของตำบลบ้านถ้ำครับ
ชุมชนก็หวังว่าการเตรียมความพร้อมในครั้งนี้จะทำให้อนาคตหากสถานการณ์โควิด -19 ในประเทศดีขึ้น พวกเขาก็พร้อมที่จะเปิดชุมชนให้คนภายนอกเข้ามาเรียนรู้ และท่องเที่ยวอันจะเป็นการสร้างรายได้ให้กับชุมชนต่อไป พระคุณากร สติสัมปันโน และทีมเยาวชนตำบลบ้านถ้ำรายงาน